สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสระกำแพงวิทยาคมของเราค่ะ อยากรู้ก็ตามไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะโรงเรียนของพวกเราสะอาดน่าอยู่น่าเรียนกันไหม ที่เป็นอย่างนี้ได้ทำอย่างไรตามมาดูกันเลยค่ะ
เนื่องจากโรงเรียนสระกำแพงวิทยาคมของเรานี่นะคะ ยังขาดคุณธรรมบางส่วน นักเรียนบางส่วนยังขาดคุณธรรม ขาดความรับผิดชอบ ขาดด้านวินัยนะคะ เมื่อเกิดสิ่งนี้แล้วเราหาวิธีการที่จะแก้ปัญหาหาแนวทางนะคะ ที่จะแก้ปัญหาด้านนี้ โดยการใช้หลักธรรมในการมาที่จะทำเรียนรู้แบบโครงงาน จึงได้เกิดโครงงานคุณธรรมขึ้นในครั้งนี้ค่ะ
พวกหนูระดมความคิดที่จะแก้ปัญหาได้
สามกิจกรรมหนึ่งกิจกรรม ระเบียบวินัยดีย่อมมีสุขสองกิจกรรมฝึกสมาธิพัฒนานิสัยจิตใจจดจ่อสามกิจกรรม เสริมสร้างนิสัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม
ค่ะสรุปโครงงานที่ได้ทำนะคะทำให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมนะคะ บริเวณโรงเรียนมีความสะอาดสวยงามน่าอยู่น่าเรียนมากขึ้น ชุมชนมีความพึงพอใจมากที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนค่ะ
ค่ะ ส่วนโครงงานคุณธรรมป สี่ ถึงป หก นะคะ ก็จะคล้ายๆกันค่ะ เพียงแต่ประชากรปฏิบัติกิจกรรมป สี่ ถึงป หก ค่ะ ส่วนพวกหนูก็จะระดมความคิดโดยการเข้าค่ายคุณธรรม จึงได้ ห้า กิจกรรมดังนี้ค่ะ
กิจกรรมที่หนึ่งกิจกรรมหน้าบ้านสวยหลังบ้านสวย กิจกรรมนี้คือกิจกรรมที่ทำความสะอาดโรงเรียนด้วยกิจกรรม Zero Waste School หรือโรงเรียนปลอดขยะ หลังโรงเรียนปลูกพริกมะละกอ มะนาว เลี้ยงไก่ไข่และปลาค่ะ
กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมพันนาเสริมแพง พวกเราได้ทำกิจกรรม Beginning Day เดือนละหนึ่งครั้ง กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมจิตอาสาค่ะ
ค่ะกิจกรรมที่สามนะคะ กิจกรรมออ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 มที่หนึ่งนะคะ การออมเงิน ออมที่สองการออมความดี หรือบันทึกความดีค่ะ ออมที่สามการออมบุญสวดมนต์นั่งสมาธิค่ะ
กิจกรรมอัศจรรย์วันว่างนะคะทำในเวลาว่างและชั่วโมงชุมนุมค่ะ หนึ่ง คือการทำปุ๋ยหมักชีวภาพค่ะ สอง ทำสื่อการเรียนการสอนค่ะ กิจกรรมที่ ห้า ผังความคิดพิชิตความดี เป็นการถอดบทเรียน โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ค่ะทำให้นักเรียนมีความสามัคคีมากขึ้นค่ะ
อยากรู้ไหมคะ กิจกรรมของพวกหนูประสานสัมพันธ์กันอย่างไรทำไมโรงเรียนจึงสะอาด น่าอยู่ น่าเรียน นักเรียนมีคุณธรรมมากขึ้นค่ะ อยากรู้ก็ตามไปดูกันเลยค่ะ
ปัจจัยแห่งความสำเร็จของโครงงานคุณธรรมทั้งสองช่วงชั้นนะคะ ก็คือจะต้องมีคุณธรรมพื้นฐาน แปด ประการ แล้วก็หลักธรรมอิทธิบาท สี่ ความพอใจในงาน ความภาคเพียรพยายาม ความตั้งใจใจจดใจจ่อ แล้วก็ความสุขุมรอบคอบ และที่ขาดไม่ได้คือ ผู้บริหารคณะครู ชุมชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีจึงทำให้งานนี้สำเร็จ ความยั่งยืน ของโครงงานนี้ก็คือเราได้ทำต่อเนื่องมาถึง แปด ปี และเราก็ได้เป็นตัวแทนภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้ง แปด ปีค่ะ ผลงานที่ภูมิใจก็คือเราเคยได้รางวัลที่ สี่ ระดับชาติ ที่ หก ที่ แปด ที่ สิบเอ็ด นี่เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนของเราทำให้โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนมีคุณธรรม โรงเรียนสะอาดน่าอยู่น่าเรียน ชุมชนมีความพอใจที่จะนำบุตรหลานมาโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอโรงเรียนสระกำแพงวิทยาคมของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย